นี่นะครับผมเครื่องเพิ่งมาถึง
นะครับ
จานเอชำแหละแล้ว
ครับผม เราเราจะให้ดูว่าเรา
ซื้อมาพาครับผมนี่เอามาพา
เป็นเป็นเครื่อง
ของแท้
ของไทยเป็นเครื่องไทยสัญชาติไทยแล้วมันก็ต้องแรงแบบไทยๆ
อ่า อ่า อ่า
แรงแบบไทยๆนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า
อ่า
อ่าใช่ไหม
ใช่
อย่างยุโรปนี่ยังร้องนะครับว่าเฮ้ยยังไงไทยฮะ
อ่า
ปวดร้องไห้มาหลายคนแล้วนะ
<laughs> นะครับ
นี่แหละครับผมเดี๋ยวลองดูกันจะวิ่งออกมาแบบไหน
ก็ มาดูกันใน อีพี อี พี สอง อี พี สามนะครับ
โอ้โหโคตรอยากเห็นเร็วๆแล้ว <laughs> นี่
มาดูกันนะครับว่า มันจะ ขนาดไหนนะครับผม
โอเค
เครื่องนะครับ
นี่ครับผม
สี่สิบเอช พี นะครับจะลองมา เขาเรียกอะไรเราต้องลองของนะครับเครื่องเนี่ยถ้าเรา
<laughs>
เดี๋ยวเราจะมาใส่เรือแข่งเป็น เอฟ ไฟว์ Standard นะครับแล้วก็
นี่
เราจะมาดูกันว่าความแข็งแรง ความเหนียวความอึดของมันเนี่ย จะได้ไหมนะครับแล้วก็มัน
นี่
โลโก้ ThaiMarine นะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับมันจะดีจะไม่ดีมันต้องพัฒนานะครับถ้าเครื่องตัวนี้มันอยู่ในเรือแข่งแล้ว
นี่
มัน work นะครับผมบอกได้เลยนะครับ ใช้งานปกติเนี่ย work ชัวร์ครับ
อ่าวันนี้เรามารังอาจารย์เอนะครับผม
ได้ครับ
วันนี้โปรเจกต์ต้นปีนะครับผมอ่าโปรเจกต์ต้นปีคือเอาเครื่อง ThaiMarine สี่สิบแรงมาถลุง <laughs> นี่ครับผมนี่อาจารย์เอจะเป็นผู้พิสูจน์ว่าถ้าเอามาเกาะกับเรือ
ได้ครับ
เอฟ วัน นะครับโปรเจกต์ใหม่ของแกนะครับที่แกจะ
เป็นอ่าเอฟ ไฟว์ Standard
อ๋ออ๋อ เอฟไฟ
เอฟ ไฟว์อ่า เอฟ ไฟว์ สี่สิบแรง เอช พี
อ๋อ
Standard
อ่า
เครื่องตัวนี้จะอยู่ในรุ่นของอ่า เอฟ ไฟว์
อ่า
สี่สิบ เอช พี Standard One Make Race นะครับแล้วก็จะอ้ยู่ในหมวดของอ่าเป็น
โอ
International นะครับก็จะมีนักแข่งต่างประเทศนะครับ
อ่า
มาลองด้วยนะครับว่ามัน
จะรอดไหม
มันรอดไหมนะครับ
<laughs> ถ้าไม่รอดก็พัฒนาต่อไปครับผมนี่
ใช่ครับถ้าไม่รอดเราเรา เราต้องพัฒนาต่อนะครับว่า
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องของตัว engine เองเครื่องเองนะครับหรือชุดไฟคอยหัวเทียนนะครับ
อ่า
ทั้งระบบนะครับถ้ามันอยู่ในเรือแข่ง แล้วมันผ่านครับ ผู้บริโภค หายห่วงนะครับ
คุ้มเลยนะพี่นะ
ยังไงก็คุ้มครับ
ราคาโอ้โหสบายกระเป๋ามาก
ราคาได้ครับ ใช่ครับผม
<laughs> นี่ครับผมจะให้อาจารย์เอ
แล้วเดี๋ยวเรามาตามกันใน อ่า อี พีอี
พิสูจน์
พี episode ที่สองนะครับตอนที่ติดตั้งเสร็จ
อ่า
episode ที่สามซ้อมนะครับออกไปวิ่งแล้วก็การแข่งขันจริง
ครับ นี่วันนี้อาจารย์เอเปิดกล่องครั้งแรกนะครับจะดูจากข้างนอกเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ อ๋อ
พี่
ผมว่า
งานสี
งานสีงานอะไรนี่โอเคเลยครับ
น็อตนี่ฮะ
น็อตนะครับ
ผม
รายละเอียด
ล่าสุดผมไปเน้นพวกไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้สลิงตรงอโนดใช่ไหมครับตรงเนี้ย
ครับสลิงลงกาวอะไรลงกาว
อ่าผมก็เสริมไอ้พวกนี้ ขึ้นมานี่ฮะ นี่เพจของเราเดี๋ยวเรื่องสติกเกอร์ผมก็จะค่อยๆพัฒนาไปนะครับตอนนี้เราไปเน้นเครื่องเน้นเรื่องคุณภาพ
ครับเรื่องเกรดของวัสดุ
ใช่ครับ
รายละเอียดนะครับของตัวเนื้อโลหะอลูมิเนียมซิลิโคนอลูมิเนียมของของของ
ใช่
ThaiMarine นะครับ ก็เป็นโรงงานที่ผลิตที่มีเกรดนะครับไม่ได้เป็น
เป็นโออี เอ็ม
อ่าเป็น โอ อี เอ็ม ที่
ตรง
ผลิตให้กับหลายๆยี่ห้อนะอย่างเราไม่ต้องบอกว่าอะไรนะ
ตรงนี้จะทำเน้นทำส่งยุโรปครับของของเราแต่เดี๋ยวเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆก็แต่จริงๆแล้วเราขายในราคาเครื่องจีนนะฮะเราไม่ได้เทียบกับเครื่องแบรนด์หลักเขานะครับ
ครับผม อืม
ว่าราคานี้กับคุณภาพประมาณนี้มันมันมันไปได้ไหมอย่างเงี้ยครับถูกถูกใจไหมคนไทยไหมอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวต้องฝากอาจารย์เอถลุงหน่อยนะครับ
แน่นอนครับเจอแน่ครับ อี พี แรกนี่จะบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยที่มันเป็น one make race ของเราเนี่ยเราจะไม่ได้แตะต้องอะไรเครื่องยนต์เลยระบบคาบิวจะปิดเหมือนเดิม
อ๋อ standard เลยนะครับ
จะเปลี่ยนคือใบพัดนะครับใบพัด
อ่า
ใบพัดอย่างเดียวนอกนั้นจะสต็อกหรือ standard หมดทุกตัวนะครับที่ติดตั้งเข้าไปในเรือสูตร
ครับ
เอฟ ห้า standard ครับเดี๋ยวลองดูนะมาลองชมกันดูว่า
ครับ
มันจะเป็นยังไงนะครับ
เรือ เอฟ ห้า สต็อกก็ความหมายคือใช้เครื่องเดิมนะครับเดิมทุกอย่างแต่ไล่พวกใบไล่อะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมฮะ
เครื่องเดิม ใช่ไล่ใบอย่างเดียวครับ
อ่า ไล่ใบทำท้องลื่นหรืออะไรมันเทคนิคใครก็เทคนิคมัน
อยู่ที่ตัวเรือครับกับใบ
อ่าใช่ครับ
นอกนั้นห้ามแตะนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันจะวัดกันด้วยฝีมือครับของนักแข่งนะครับแล้วก็นักแข่งแต่ละคนก็ต้องมาให้ข้อมูลเรื่องของเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงนู่นนี่แล้วเราก็จะมาดูอาการของตัวเครื่องยนต์ด้วยครับว่า
อ่า ครับ
เวลาใช้รอบนานๆรอบสูงๆนานๆเนี่ยโมโตหนึ่งสิบสองรอบเนี่ย
อื้อหือ
รอบละหนึ่งกิโลกว่าเนี่ย
ครับ
จะดูว่าความทนทานความแข็งแรงเขาจะอึดไหม
โอ้ทีนี้รู้เลยครับผม
จะรู้เลยนะครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้มาส่งเครื่องให้อาจารย์เอถึงลังเลยนะครับนี่นะครับ บางแสนนะฮะเครื่องเรือนะครับผม อ่า รับรับทำอะไรบ้างครับ เอ
จริงๆแล้วเนี่ย จะ
สนอก
ผมจะผลิตจะผลิตเรือแข่งนะครับ
อ่าครับ
ส่งไปกิโลนะครับแล้วก็ผลิตเรือแข่งอยู่ในอยู่ในคลาสของตัวเอง
ครับผม ครับผม
เรื่องเครื่องยนต์นะครับก็จะสวิตให้กับน้องๆกู้ภัย
อ่า
ทั่วประเทศนะครับก็คือทำให้ฟรี
ครับผม ครับผม
งานนอกต้องบอกไว้ก่อนครับไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่
อ่านี่
ต้องบอกก่อนนะครับว่างานนอกไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ถ้าถ้าแบบไม่เหลือบาปแรงแล้วก็มีเวลาแบบว่างๆก็จะจัดการให้นะครับ
นี่แหละ ครับผม อ่า เขาถึงเรียกอาจารย์เนี่ยครับผมนี่ทำเฉพาะงานที่ตัวเองชอบนะครับผมอ๋อสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะใส่ จะใส่เรือลำพี่อ้วนนะครับ
อ๋อครับพี่อ้วนสวัสดีครับ
เรือ ก็ เดี๋ยวจะมาดู
ครับนี่พี่อ้วน
เรือลำต่อๆไปกับเครื่องตัวนี้นะครับ
ครับ อันนี้พี่พี่อ้วนทำเอาเรือไปทำอยู่เหรอครับตอนนี้
ก็ อ่าทำให้ดูอุปกรณ์
อ๋อครับผม
จริงๆทำเสร็จแล้ว
โอ้
เรือก็จะประมาณตรงแบบนี้นะครับเรือเรือมาดูได้ครับ
ตรงไหนครับอ๋อพาไปดูหน่อย นี่
เรือก็จะประมาณตรงนี้
อ๋อ ตัวนี้นะฮะ นี่ อันนี้ เอฟ ไฟ เหรอครับ หรือว่า เอฟวัน
ใช่ครับเป็น เอฟ ไฟ ครับ
อ๋อ เอฟ ไฟ เอฟ ไฟ มันต่างกับ เอฟ วัน ยังไงครับพี่
เอฟ วัน จะเป็นเครื่องอ่า สองจุดศูนย์ หรืออ่าเครื่องสองร้อยอ่าสองร้อยแรงม้า
ครับ
อ่าหรือสองร้อยห้าสิบแรงม้าครับ
อ๋อ
body ของ เอฟ วัน เขาจะใหญ่กว้างกว่านี้ยาวกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็น
ครับ อ๋อ
เล็กๆถือว่าเป็นรุ่นไม่เล็กมากครับแล้วเป็นรุ่นที่ทำได้ทั้ง
อ๋อ
เอฟ ไฟอ่า
อ่า
สี่สิบ Open แล้วก็ที่จะแตกขึ้นมาใหม่ก็คือเป็น
อ่า
สี่สิบ Standard
อ๋อ สี่สิบ standard ก็คือมากรอบกับเครื่องเรานะครับ
อ่าใช่ครับผม
โห นี่ body สวยนะ เดี๋ยว ThaiMarine ต้องมีสักลำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแน่นอนครับ
<laughs>
ThaiMarine นะครับกำลังจะอัปเกรดเป็น Electric Start นะครับเป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับผม ก็อัปเกรดนะครับเจ้า ThaiMarine นะครับแบรนด์ เครื่องยนต์เรือนะครับสัญชาติไทยนะครับที่ทำ ที่ส่วนใหญ่จะส่งออกยุโรปนะครับ นะครับผม เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่อง run-in กันนะครับ ว่ามันจะ เสียงเพราะแค่ไหนนะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ใน เรือแข่งจะไปทดสอบอยู่ในเรือแข่งของ เอฟ ไฟ สี่สิบ Standard นะครับ ลองเปิดใจรับอะไรใหม่ๆดูหน่อยนะครับผม แบรนด์คนไทยสัญชาติไทยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะครับผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ThaiMarine กับพี่เอด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม